นี่เพื่อนๆหมูตะ มันเราล่ำมันก่อนเลย อื้อหือ
เนี่ย
อืม
อร่อยปะหมู
ไฟมันแรงว่ะ ดีไหมวันเนี้ย
ข้าวกินไหมเหรอ
เออมันกินข้าวแล้ว
อื้อหือ สวัสดีจ้า วันนี้หนูนาจะพามากิน หมูกระทะเด้อจ้า นี่กินครอบครัวเด้อจ้า วันนี้ลงมากินข้างล่างเด้อเพื่อนๆเด้อมืดๆสักหน่อยหนึ่ง โอ้ยน้ำมูกแตก มัวแต่โซเล่ยังวะกินไม่ทันเขาแล้วเนี่ย
หมูผัดแบบนี้แม่ง สุกโคตรไวอ่ะ
สไลด์
สไลด์เครื่องแบบ
พาต้าเมื่อไปซื้อไหนให้เขาสไลด์เลยเสร็จ
โอ้โห
มันสุกไวดีนะไม่ต้องรอ
มันสไลด์บางไงแม่
โอ้โหทำไมแสบตาวะ นี่เพื่อนๆ เฮดเฮด แผนกเสิร์ฟเฮดให้ได้ปะไร ตัวเอง ตัวเองเสิร์ฟเฮดให้เขาด้วย
เลือกกินเลย
เราลงไปแล้วเราไม่ทัน
เฮ้ยไฟแรงปะ
แรงมากเลยแหละ
ยัง
พิษหม่องบ่ฮึ
หล่นบ่
เสียมัน
อารมณ์ไปตรงนี้
นั่งพิษหม่อง นั่งพิษหม่อง นี่เพื่อนๆหมูตะ มันเราล่ำมันก่อนเลย อื้อหือ
ดิมันไม่ตอบ ไป ไปเรียน
มันไม่ได้ยินเปล่าวะ
ใส่เบา
อืม เรียบร้อยนะมึง กินแล้วเนี่ย เสร็จกี่โมง
ไม่ปะ
ขับไปโหระพา
นี่แม่ดู
อืม
อร่อยปะหมู
ไฟมันแรงว่ะ
อืม อืม แบบ
ขายดีไหมวันเนี้ย
อืม
เออเดี๋ยวกูกินรอเรื่อยๆ
อืม
เออ
ไปเอามันให้มันนะ
เดี๋ยวมันสุก
โอเคโอเค
กลับด้วยกลับด้วย
เอ้า
ไอ้ดิมมันสะกิด
หนูจะกิดเมื่อกี้มันไม่ยอมหันมาหาหนู
มันนั่นเหรอ
เดี๋ยวมันโคตรข้าวกินไหมเหรอ
เออมันกินข้าวแล้ว
อือหือ ไฟแรงมาก
เอ๊ะมันไหม้ไปไหม
ขึ้นเลยแม่นะ
เอาแล้วมาให้หนู
กินน้ำก่อนก็ได้ หรือก็อย่าไปกินมันไหม้
กินหลาย
อร่อยมันไหม้แค่อันนิดเดียว
ทิ้งมันนิดเดียว
มะเร็งนะมึง
มันได้นะ
มันยังไม่ขม ถ้ามันขมจะแต่ละ
นั่งพิษมอง สับตา
พัดลมมันเป่า
โหมันเหลือ
ต้นไม้วะ
เฮ้ยปั๊มมึงอยู่ใกล้หมูมึงย่างหมูดิ
ไอ้นี่แม่ว่าเอาออกก่อนไหม กินไม่ทันว่ะ
หมูชอบ เราก็จัดหนักจัดเต็ม
มันไม่ได้ยิน มันได้ยินแล้วตอนเนี้ย
บอกแล้วมันใส่เล้า
บอกแล้วมันใส่เบา
จังว่ะ
อย่างเนี้ย
ชอบใส่เลยมันเป็น
ตักเอาตักเอาอย่าไปจิ้ม
โอ้ยเพื่อนๆหนูนานั่งพิษมอง
เขาดู
เอาช้อน
เอาช้อนนะ
ซอสซอสซอส
หลังบ้านก็มีซอสขวด
อ๋อ
ซอสอันนั้นแหม่ซอสน้ำจิ้มมันแหม่เอาลงก่อนไหม
โอ้ยหนอ น้ำจิ้มก็ว่าน้ำจิ้มไหม
โอ้ยมันไหม้ไปแล้ว เอาลงก่อน
จะกินไหมน้ำจิ้มเราใส่เยอะเด้อ
ถ่ายคลิป
ต้องล้างก่อนนะเนี่ย
ทุรักทุเลเท่าไหร่ ล้างอะไรล่ะขาดต่อง
เบาเบาลง
ใส่เยอะไป
อะไร
เบาลงแล้ว
เรียกว่าอะไรวะ ตับตับ
ขาดกระเทียมกับพริกเนาะโอ้เพื่อนๆเหงื่อแตกสิ
ไม่ติดกัน เดี๋ยว
ดำ
บ้านน้ำมาลงนี่เลย
ดำเยอะเลยอ่ะ ไม่ยากกินเลย ไปต้มกินเหมือนไอโย
ตัวละค่อยช้อนนี้ไป ช้อนช้อน
เพราะอะไร
ช้อน
โอ้
ช้อนธรรมดานี่แหละ
ไหนเอามาขอต้มเหรอ น้ำ น้ำนี่แหละ ข้าวโพดไปไหนหมดวะ อร่อยนะข้าวโพด
อร่อยมาก
อ๋อไปกันแล้วมั้ง
ใส่ลงไม่ดูดีเลย
แบบ
เขาหมายเขาที่เราใส่มาไหว้ เขาบอกว่าให้ยายเหมียวไปเอาหม้อมาไม่ใช่ว่าให้ฝากคนอื่นทำให้เขา
อ๋อ
แต่ยายเหมียวมาฝากทำ
ไม่ได้ฟ้าเขาให้ตักให้
อืม บอกว่าให้ไปเอาไปตักมาแล้วมาต้มเฉย
มันขม อร่อยนะซุป
เฮ้ยยังไม่สุกมันยังไม่สุก
ยัง
มันไม่สุกกินไม่ได้หรอก
ๆ
เบรกก่อน
เฮ้ยมันหนู
เริ่มแรงแล้ว
สุกแล้ว
เอาละ โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวหนูนาลุยต่อเด้อจ้ะ คลิป มันจะยาวพวด ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe หนูนาเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูนาทำคลิปต่อๆไปเด้อจ้า
มันไม่สุกรอแป๊บ
เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้าเดี๋ยวกินต่อ
ไปไหน